สวัสดีครับ ผมนาย Rattasat Nookaew สอพ2/1 รหัส 012 ผมจะมานำเสนอเรื่องความปลอดภัยในการเล่นเกม ความปลอดภัยในการเล่นเกมนันทนาการ ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับกลุ่มผู้เล่น หลีกเลี่ยงอันตรายจากอุปกรณ์ เช่น ของมีคม เลือกกิจกรรมที่ไม่ส่งเสริมให้เกิดการชนหรืออาการบาดเจ็บ และจัดกิจกรรมในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนสนุกและได้รับประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างเต็มที่ 1. เลือกเกมให้เหมาะสมกับวัย เกมนันทนาการควรออกแบบให้เข้ากับอายุและความสามารถของผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่ไม่จำเป็น 2. ระวังการใช้อุปกรณ์ หากเกมเกี่ยวกับการประดิษฐ์สิ่งของ ควรระมัดระวังการใช้อุปกรณ์ที่มีความคม เช่น กรรไกรหรือมีด ซึ่งอาจก่อให้เกิดบาดแผลได้ 3. หลีกเลี่ยงการชน กิจกรรมนันทนาการบางประเภท เช่น เกมวิ่งไล่จับ อาจส่งเสริมให้เกิดการชนกันได้ ควรเลือกเกมที่ลดความเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุ หรือจัดพื้นที่ให้ปลอดภัยสำหรับการเล่น 4. สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สถานที่เล่นควรมีความปลอดภัย ไม่มีสิ่งกีดขวางที่เป็นอันตราย หรือสภาพพื้นที่ที่ไม่เอื้อต่อการเล่น เช่น พื้นเปียก หรือพื้นขรุขระ 5. คำนึงถึงสุขภาพของผู้เล่น กิจกรรมควรช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกายและจิตใจ หลีกเลี่ยงการบังคับขู่เข็ญให้เข้าร่วมกิจกรรมที่ตนเองไม่ต้องการครับ ขอบคุณครับ